Why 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 ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
why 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 why
จำไมแอนด์เดอะแก๊งสเปเชียลซีรีส์หนึ่ง
ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้เสนอตอน
ไฟกับน้ำมันอย่าใกล้กันเด็ดขาด อืม อืม อ๋อ ทางนี้เลยครับทางนี้เลยโยนมาเลยครับโยนมาโยนมาโยนมาเลยครับโยนมา
โยนเลย
โยนมาเลยครับโยนมา
โยนอะไรของจำไม่ฮะ
ก็โยนผักบุ้งไฟแดงยังไงล่ะครับในคลิปเขาก็มีผักบุ้งไฟแดงลอยฟ้าน่ะมาเลยครับจะไม่รอรับอยู่
เฮ้ยเสร็จสักที
เฮ้ยช็อต feel เลยอ่ะ
อ่อนเลย
อันตรายจะตายไปจำไหม
อันตรายตรงไหนครับในคลิปเขาก็โยนรับโยนรับชาชา
ไฟร้อนร้อนน้ำมันเดือดเดือดสิไม่ว่าอันตรายจะตายอ่ะดูแต่คลิปที่เขาโยนแล้วก็รับกันได้ แล้วเคยเห็นคลิปที่เขาโยนแล้วผักบุ้งไปอยู่บนหัวเขาหรือหัวลูกค้าบ้างไหมล่ะคนที่โดนหัวโดนหูโดนหน้าพองหมดต้องไปหาหมอ และกว่าเขาจะโยนรับกันได้เนี่ยเขาก็ต้องฝึกมามากพอสมควรมากจนชำนาญเลยล่ะขนาดชำนาญแล้วยังมีพลาดกันบ่อยครั้ง จำไหมสงสัยอย่าริเลียนแบบนะเรายังเด็กอยู่
มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอครับยาย
ใช่ น้ำมันร้อนๆจากไฟในเตา มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะ
ครับ
ครับ
อ่ะมามาเรามากินข้าวกันอยากกินกันนักไม่ใช่เหรอผักบุ้งไฟแดงเนี่ยฮะ
ประกาศประกาศ ทุกคนอย่าเพิ่งออกไปแถวปากซอยนะครับจราจรติดขัดมากๆเหตุเพราะเกิดไฟไหม้ปั๊มน้ำมันข้างๆหมู่บ้านเรา ตอนนี้ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ส่วนสาเหตุกำลังสอบสวนกันอยู่ครับ
น่ากลัวจังหน้าร้อนเนี่ยฟืนไฟก็มาจำไม่สงสัยระวังระวังนะลูก
ครับ
นี่โชะ
ฮะ
นี่โชะนี่แน่นี่แน่
โอ้เออ โอ้ย ถ้าดีดมาก็ต้องดีดกลับ
นี่ฮะนี่แน่นี่แน่นี่แน่อ้า
ไฟแลบแป๊บๆเลย
นี่นี่
อ๋อ สวยจัง มันเหมือนดาวบนท้องฟ้าเลย ใช่ คนสวยๆก็ต้องเล่นอะไรสวยๆสงสัยต้องไปเล่นกับพี่จำไมกับพี่โชคแล้ว เราเป็นเด็กเป็นเล็กเล่นอะไรเล็กๆน่ารักแบบดอกไม้ไฟก็พอ ฮ่าแซงเลยเล่นนี่ดีกว่า
นี่ นี่ เฮ้ยจ้ะโอ้โหนี่
นี่แน่
ว้ายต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 ายแล้ว
หา
โอ้
ใครตายครับยายแจ๋ว
ก็เราจะตายกันหมดนะสิ
อ้าว
เออจำไม่ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยอ่ะจะตายได้ยังไงครับ
นั่นสิ
จำไม่ไม่ได้เป็นอะไรก็จริงแต่ถ้าจำไม่เล่นใกล้ๆน้ำมันแบบนี้ มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้
ฮะ
ตายได้เลยนะ
เออ
เอาออกไปก่อนไป
จะดุย
แล้วใครกันเนี่ย
อืม
ดันเอาขวดน้ำมันก๊าซมาวางไว้ตรงนี้น่ะ
อ๋อโชคเองครับ
อืม
ปู่แหวงบอกว่าให้เอามาให้ยายแจ๋วเพราะยายแจ๋วฝากซื้อ
อืม
ที่คราวก่อนจะเอามาจุดไฟตะเกียงตอนไฟดับไงครับ
แต่จะเอามาวางไว้แบบนี้ไม่ได้นะโชค
ไม่ให้วางแบบนี้ตรงนี้ จะให้โชควางไว้บนห้องนอนหิ้งพระล่ะครับ
ก็วางห่างๆความร้อนห่างไฟไงเจ้าโชคเอ้ย
อืมก็วางห่างแล้วนี่ครับไม่ได้ใกล้เตาไฟเตาแก๊สเลย
เออ อืม
แต่จำไมโชคหนูจุ้นมาเล่นดอกไม้ไฟ เล่นลูกข่าง
อ๋อ
แล้วเกิดประกายไฟใกล้ๆนี่แหละ ไฟจะไหม้บ้านเอาได้นะต้องระวัง
อืม อมมันจะไหม้ได้ยังไงครับยาย
นี่จำไว้นะน้ำมันกับไฟอย่าอยู่ใกล้กันเด็ดขาดห้าม
อืมเมื่อวานยายผัดผักบุ้งไฟแดงฉ่าฉ่าฉ่ายังต้องใช้น้ำมันเลยนี่ครับ
นั่นน่ะน้ำมันพืชน้ำมันหมูเป็นน้ำมันจากพืชและไขมันสัตว์
อืม อ๋อ เอ่อ
ผลิตมาเพื่อทำกับข้าว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ติดไฟนะ
อ
มันืติดไฟได้
ม อือหือ
หากมีตัวเหนี่ยวนำหรือ
อืม
วัตถุบางชนิด
อือหือ
ที่เป็นตัวเชื่อมเช่นเอากระดาษหรือเศษใบไม้เศษกิ่งไม้ไปจุ่มน้ำมันพืชก็สามารถนำมาเป็นเชื้อไฟได้
อ๋อ
เราใช้ตอนที่ติดเตาถ่านใช้มันติดฟืนติดถ่านง่ายขึ้น
อือหือ
แล้วไอ้เจ้าน้ำมันก๊าซของปู่แหวงที่ยายว่านี่ล่ะครับ
อือหือ อืม
มันเหมือนกันปะ
น้ำมันก๊าซเบนซินดีเซล น้ำมันเครื่องรถยนต์เนี่ยห้ามอยู่ใกล้ไฟเป็นอันขาดหรือแม้กระทั่งแดดร้อนๆสิ่งที่จะเกิดประกายไฟ อย่างบุหรี่ดอกไม้ไฟ แสงแดดที่สะท้อนมาโดนน้ำมันจนเกิดเป็นจุดความร้อนสูงหรือประกายไฟจากลูกข่างหรือวัตถุที่กระทบแล้วเกิดประกายไฟน้ำมันก็จะติดไฟได้ง่าย
โอ้
นี่แน่โชคเก็บไกลๆให้แล้วไม่โดนแดดด้วยแดดมันร้อน
อ้าวคุณอาสา เรื่องไฟไหม้ที่ปั๊มน้ำมันน่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วครับ บ้านข้างๆอาคารน่ะโดนไปหลายหลังเลยครับโอ้ผมรีบไปก่อนนะครับจะรีบไปช่วยเพื่อนๆสาธารณภัยที่ปั๊มนะครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณอาสา
ขอบคุณครับ ไปแล้วนะเด็ก
ๆครับ
อืม
กลิ่น
จำไมจำไม จำไมได้กลิ่นอะไรปะ
ใช่ใช่ กลิ่นอะไรแปลกๆกลิ่นเหมือน อะไรไหมอ่ะ
หาตาเถน ยายทำเต้าหู้หม้ออบรมร้อนเอาไว้อะสงสัยกดเวลาเกิน ไหม้หมดแล้วอะมาช่วยยายดึงปลั๊กไฟก่อนเร็วมาพวกเราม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 าตามมาเร็ว
อย่าทำผิดกันนะ รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำอะไรไม่ดีหนูอย่าทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำหนูจะจดจำผิดชอบชั่วดี มีสติรู้ตัวทุกทีอะไรผิดไม่ดีรู้แล้วไม่ทำจงจำเอาไว้หากพลาดไปทำใจจะชอกช้ำเพราะทำไม่ดี รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำอะไรไม่ดีหนูอย่าทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำหนูจะจดจำผิดชอบชั่วดีมีสติรู้ตัวทุกทีอะไรผิดไม่ดีรู้แล้วไม่ทำจงจำเอาไว้หากพลาดไปทำใจจะชอกช้ำเพราะทำไม่ดี